สวัสดีค่ะพี่กบ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ วันนี้โอ้โหทำอะไรกันนะคะ มาดูกันค่ะ เสียบอะไรอยู่คะ
อ๋อทำกิ่งผักหวานครับ ทำแบบใหม่ ทดลองทำดูนะว่าแบบนี้จะดีกว่าแบบทำใส่ถุงไหม เราจะได้ประหยัด เพราะว่าจะเอาไว้ เอาไว้ปลูกเอง เพิ่มเติมขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น
เหมือนดำนาเลยนะ
อ่า
<laughs>
ก็อันนั้น อันนั้นคือกิ่งที่ที่แช่น้ำยาเร่งราก
อ๋อ นี่นะคะ
ใช้สูตรของเราเลยนะ ตัวน้ำยาเร่งรากเนี่ย เราใช้สูตรของเราเลยนะครับ อ่าแช่แล้ว หนึ่งพันต้น หนึ่งพันกิ่ง
ดินนี่คืออะไรคะดำๆ
อันนี้คือแกบดำ ฝั่งนี้แกบดำเป็นหลักเลยกับทราย ส่วนนี้แกบดำผสมกับหน้าดิน ลองใช้ดูว่าสองอย่างจะเหมือนกันไหมล็อกนั้นกับล็อกนี้
อืม
เราใช้แกบดำ เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นแปลงนะยกขึ้นมา เอาแกบดำแล้วก็เป็นแปลงยกขึ้นมา แล้วก็ห่างกันให้ประมาณสัก หกเซน แล้วก็ แต่ต้องเราต้องย่ำให้แกบมันแน่นหน่อยนะ ถ้ามันไม่แน่นเนี่ย มันหลวมเนี่ยมันไม่ค่อยติด เออเราให้แน่นนะ ส่วนไอ้ตัวนี้ชำชำใส่ถุง
อ๋อนี้ใส่ถุงแล้วนะคะ
อืมชำใส่ถุงได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
งอกแล้วเนี่ย
ประมาณสองอาทิตย์ ชำใส่ถุงก็จะเสียเวลากรอกถุง
สวยมากค่ะ นี่ นี่นะคะ อยู่ในถุงกิ่ง โห นี่กิ่งเนี่ยนะ อืม นี่อยู่ในถุงดำนะคะ ฝั่งนู้นก็จะทำขึ้นมาอีกนะคะ
อีกแปลงนะไม่
อีกแปลงหนึ่ง
อืมอีกแปลงอืมนะฮะกิ่ง
เสียบง่ายมากเลยนะคะ
อืมต้องสับแน่นๆให้มันอยู่แน่นๆ ก็ ยกสูงขึ้นจากจากดินขึ้นมา ดินเดิม ยกสูงมาประมาณสักคืบหนึ่ง
ตรงนี้งอกแล้วอยู่ในถุงนี่นะคะ ก็เป็นการชำแบบใหม่นะคะพี่กบชำ กิ่งพันธุ์ผักหวานบ้านพันธุ์เขาชะเมานะคะ
เดี๋ยวลองดูว่ามันงอกไหมลองติดตามดู
เดี๋ยวรอดูตอนที่มันงอกขึ้นมานะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน ตอนนี้ก็ถ่ายตอนที่ เพิ่งเริ่มทำใหม่ๆนะคะ ขอบคุณพี่กบมากๆนะคะ